Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยายพรก็มาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ มาจากบ้านประมาณ 4 ชั่วโมงอะจะถึงนี่ ก็เลยต้องแวะพักโรงแรมก่อน แต่โรงแรมเฮาบ่ได้จองล่วงหน้าจ้ะเขามา walk in เข้ามาเลย แล้วก็ถามเขา เขาพอดีเขามีห้องว่างจ้ะ ก็เลยจองที่นี่1คืน พรุ่งนี้เดินทางต่อจ้า เราจะไปนอร์เวย์กันค่ะ เนี่ยเฮาเช็คอินเรียบร้อยเฮาก็ขึ้นมา ขึ้นลิฟต์โรงแรมเขาจะมี6ชั้น ก็โรงแรมเป็นโรงแรมระดับ4ดาวค่ะ 4ดาวนะคะ ก็ใหญ่อยู่นะคะ โรงแรมใหญ่อยู่จ้ะ แต่ว่าก็เก่าแล้วล่ะ เนี่ยจะดีนะ โชคดีมีห้องว่าง แต่ข้างในเมืองน่ะ แพงกว่านี้คืนละ 2,000 กว่าโคน อยู่นี่คืนละ 1,700 1,700 โคน ก็โอเคอยู่จ้ะ แต่ก็ห้องก็เดี๋ยวมาเบิ่งห้องนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย ห้องพักเราก็จะประมาณนี้พี่น้อง เป็นห้อง standard เนี่ยจ้ะ มีพัดลมให้พร้อมพี่น้อง เพราะว่าที่นี่มันเป็นเมืองหนาวเนาะ เขาเจ้าสิแบบคันหน้าร้อนก็มีพัดลมให้ เขาก็จะมีเครื่องดื่มกาแฟชาให้อย่างละชุดจ้ะ มีกาต้มน้ำร้อน เนี่ยจ้ะ มีเมนูอาหารอยากได้ อยากกินอาหารหยังก็สั่งได้นอกเหนือจากที่ว่าอาหารอยู่นี่ราคาห้องมันสิรวมกับอาหารเช้าจ้ะ เนี่ยจ้ะ เขาก็จะมีด้านนอกมีสระว่ายน้ำนำเด้พี่น้อง เนี่ยห้องเราก็จะประมาณนี้จ้ะ ด้านนอกก็จะมีสระว่ายน้ำด้วย คือมันก็เล่นได้อยู่เนาะพี่น้อง ตอนนี้อากาศมันประมาณ 25 องศา ข้างล่างน่ะเป็นห้องอาหาร แล้วก็สระว่ายน้ำ วิวเขาก็จะติดทางด่วนพี่น้องจ้ะ เนี่ยห้องเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าราคานี่เนาะ บ้านเฮาเนาะ ได้ห้องอย่างงามเลยเนาะ ก็ยังว่าล่ะเนาะ ค่าเงินมันคนละราคากัน คือว่าล่ะ นี่จ้ะ พัดลม <laughs> พัดลมน้อยน้อย ก็จะมีตู้แขวนเสื้อผ้า แต่บ่มีเตารีดให้พี่น้อง โรงแรมนี่บ่มีเตารีดให้ บางโรงแรมเพิ่นสิมีเตารีด มีที่รีดผ้าให้ นี่ห้องน้ำก็โอเคอยู่นะ เก่าแต่ว่าก็โอเคอยู่ เนี่ยจ้ะ พอตอนเช้าเราลงมาทานอาหารเช้าแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งมันมีหม่องให้เล่นพี่น้อง เล่นหมากรุก เล่นสนุกเกอร์ แล้วก็มันมีซาวน่า มันมี เขาเอิ้นหยัง หม่องที่ออกกำลังกายน่ะแหม มียิมเนาะ ให้เล่นฟรีจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็สนุกดีนะ แต่ยายพรก็เล่นบ่เป็นดอกพี่น้อง ก็เดาๆเอานี่ล่ะ มันบ่ได้คือหมากฮอตเนาะ มันหมากรุก เนี่ย แล้วเราก็เดินออกมา กินข้าวเช้าแล้วนะ เราก็ย่างออกมาเบิ่งสระว่ายน้ำพี่น้อง สระว่ายน้ำใหญ่อยู่เด้อ ตอนนี้มันเช้าอยู่จ้า แต่ว่าสายๆคงสิมีคนเล่นน้ำ เพราะว่าตอนมาเมื่อวานเนี่ยเนาะ ตอนเย็นๆน่ะ ก็มีคนเล่นน้ำอยู่ ตอนนี้มันเช้าอยู่ มันยังหนาวอยู่ อากาศยังเย็นอยู่ อากาศดี ข้างสระน้ำเขาก็มีอันบาร์เบียร์ มีอันหม่องที่ว่าเราสั่งเครื่องดื่ม สั่งค็อกเทลมาดื่มได้อะจ้ะ เนี่ยจ้ะ โอ้ย ต้นนี้ถ้ามีดอกสวยมากเลยเนี่ย ดอกมันร่วงหมดแล้วจ้ะ อากาศดีๆ ข้างในน่ะคนหลายร้าน ในหม่องโรงอาหาร ร้านอาหารน่ะ คนเต็มเลย อาหารเช้า ตอนนี้คนกำลังกินอาหารเช้ากัน พวกยายพรกินแล้ว ก็เลยย่างออกมานั่งเล่น จักหน่อยก็สิขึ้นกลับไปแพ็คของแล้วจ้ะ เดินทางต่อ เราจะเดินทางอีก 2 ชั่วโมง จะถึงท่าเรือที่เมืองอย่างเนาะบาดเสือ สเติมสตาน อะไรประมาณนี้แหละ จะข้ามไปฝั่งนอร์เวย์พี่น้อง เนี่ยทางด่วน เสียงรถดังดังเนี่ยนี่ แต่ยายพรปิดเสียง ทาง E18 ใช่ไหม เขาเรียก E18 มันตรงไปถึงออสโล นี่จ้า โรงแรมใหญ่อยู่พี่น้อง คนก็หลายหลาย มันหน้าซัมเมอร์เขาเจ้าเนาะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวยายพรน่ะขึ้นไปแพ็คกระเป๋า จะเดินทางต่อละจ้า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ไปละค่ะ บ๊ายบาย